สวัสดีจ้าทุกคนจ้า วันนี้ มาสวนแล้วจ้ะ ไม่รู้จะไปไหน เพราะว่า โควิดกันหลายจ้ะ เขาเมืองเขาอะไรก็ไม่ได้เขาก็เขา แฟนก็ชวนมาที่สวนจ้ะอ้อก็จะไปดูเห็ดอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้จะมีไหม เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูบ่อเด้อ แฟนตักน้ำโยงน้ำแบบบ้านเองแหละ แต่ก็ มันก็เป็นธรรมชาติดีเนาะโยงน้ำแบบ เราไม่คิดว่าเราอยู่เมืองนอก จะมีแบบโยงน้ำแบบบ้านเรา มาครั้งแรกออก็เฮ้ย มันมีด้วยนี่ อะไรประมาณนี้เราคิดว่า ความคิดออแบบอยู่เมืองนอก มันจะ perfect แล้วมันก็จะแบบ วิวัฒนาการมันจะไปก่อนเราอีกอะ แต่ก็จะมีความล้าหลังของเขาอยู่เด้ บ่อโยกก็มี เดี๋ยวจะ ให้ดูเด้อว่าแฟนโยงน้ำแบบไหน มาแล้วจ้ะพระเอก ถือกระติก เขาก็ จะกินน้ำแบบธรรมชาติจ้ะ ก็นี่เขาก็มีน้ำขายจ้ะแต่แฟนน่ะ จะกินน้ำบ่อน้ำธรรมชาติเลยจ้ะ นาหิมะก็ตักน้ำได้เด้ ก็แปลกคือกัน อาจจะมีคนสงสัยว่าหิมะหายไปไหนแล้ว หมดแล้วจ้ะฝนตกมาละลายหมดนะ เปิดบ่อได้จ้ะ
Paljon vettä menee putkesta ylitte koko ajan.
น้ำไหล มีไอ้นั่นด้วย
Lähde.
มีไอ้ปองออกไปด้วยจ้ะ น้ำบ่อ
Lähdekaivu. Puhdas vesi.
มี ที่กรองน้ำเลยจ้ะ โยงน้ำแบบธรรมชาติบ้านเองเลยจ้ะ อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติ ตักน้ำไปกินจ้ะ
Ihan puhdas vesi tulee tuolta metsästä.
และบอกว่ามันจะเป็นน้ำที่สะอาดเพราะเขาอยู่ในป่าเนาะ มันไม่มีหมู่บ้านจ้ะก็นี่ไม่มี มีอยู่หลังนึงสองหลังใกล้ๆเลยจ้ะไม่ค่อยมี มันไม่ได้ที่ชุมชนเนาะจ้ะ ถึงแบบไม่ใช่รวย บูหวาเหมือนเขาแต่ อ้อก็ชอบของอ้อแบบนี้จ้ะ อ้อชอบแบบลุยๆธรรมชาติธรรมชาติ
Suomessa on paljon hyvää vettä.
แกบอกว่าฟินแลนด์ จะมีแบบน้ำที่ดีมีคุณภาพ เดี๋ยวเข้าป่ากันเลยเนาะ ไปดูอีกดูว่าจะมีเห็ดไหม มาตรงนี้ที่เคยเก็บเลยจ้ะ เขาเปื่อยแล้วจ้ะ เปื่อยมืดอ่ะเนี่ย รอยเน่าแล้วจ้ะ สาเหตุที่มันไม่เก็บเพราะว่ามันเปื่อย เขาออกนานแล้วมันเน่าแล้วจ้ะ มีคนว่าออว่า เก็บให้คิดถึงคนข้างหลังจ้ะ มาดูได้จ้ะคนข้างหลังของอ้อ ก็บอกว่าก็นี่ก็สวนไม่มีใครเข้ามา ให้คิดถึงคนข้างหลัง ใครก็จะมาเก็บจ้ะเน่าแล้ว ไม่มีใครเข้ามาหรอกจ้ะ นอกจากอ้อที่จะเข้ามาคนเดียว จะได้ไม่เยอะวันนี้ เห็ดมันปูจ้ะ นี่นะ นี่ก็เน่าละ เขาอิ่มน้ำกันเปื่อยหมดแล้วจ้ะ นี่ก็รอยเห็ดเน่า อ้อเจอกลุ่มใหญ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เสียดายเกิน นี่น่ะ เน่าหมดแล้วจ้ะ ไม่ได้เลย กลุ่มนี้เรา โอ้ย เสียดาย นะ เปื่อย ขาเปื่อยกันหมดอ่ะ อันเนี้ยพอได้ไหม หลายกันจ้ะ ไม่ได้ดอกงามๆเลย กลุ่มหนึ่ง โอ้ย เสียดายถ้ามาเร็วเนาะ ไม่ได้ออกมาทางนี้ โอ้ย ฝั่งนี้ก็สวยจ้ะ ดอกงามกิน มาดูดูว่า ได้ไหม มันสิเปื่อยๆ โอ้ย มือเย็นหมดเลยจ้ะ 3 องศา เปื่อยหมด เลือกเอาไปบางดอกแล้วจ้ะ มันเปื่อย เก็บไปกินก็ เจ้าของก็จะท้องเสียเด้ ไม่ไหวแล้วจ้ะ ถ้ามันเสียมากหลาย เรามองแต่ตาไม่ออกหรอกจ้ะ เพราะว่า เราต้องสัมผัสด้วย มันเปื่อย ถามว่าเก็บเหรียญเก็บหัวทำไมไม่เอา ก็ของมันไม่ดีเนาะ เองเอาไปขายเองก็เสียเองเลยจ้ะ เพราะว่า เอาไปขายนี่ถ้าของมีคุณภาพใครเขาก็อยากได้ ของที่เน่าที่เสียไปขายเขาก็ซื้อแค่ครั้งเดียว เองต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยจ้ะ อยากได้อ่อนๆแบบเนี้ย เขาเกิดใหม่วะ นี่ดอกเดียว ดอกใหญ่ ป่าคางสวนนี่เลยจ้ะโอเดินไม่ทั่ว วันก่อนพาอ้อยมาก็ เดินอีกฝั่งหนึ่ง มาดูฝั่งนี้ตัวมีแต่ดอกใหญ่ๆว้าย ทำไมเอ็งมาเจอเขาช้าเกนนี่ดอกงามเกน งาม3 องศามือชาเมื่อไรจ้ะ นี่เปื่อยแล้ว ขาเปื่อยแต่ ลำต้นดอกยังดีอยู่ ยังได้อยู่ เย็นมือมากเลยจ้ะ3 องศาฝนตกมาด้วยนะ มันก็เลยทำให้ อากาศเย็น เก็บกองไว้ก่อน ช่วงนี้ไม่ได้ขายเห็ดแล้วจ้ะ ก็จะเก็บไปอบหรือเก็บไปกินมั่งอะจ้ะ เก็บอบแห้งเอาไว้นะ ดูใกล้ๆนะ มันราขึ้นอย่างนี้แล้ว เอ็งมองแค่ภายนอกอะ เอ็งมองไม่เห็นหรอกจ้ะว่ามันเสียไม่เสีย คนเก็บเท่านั้นนะจ้ะ จะเห็นว่ามันเน่าไม่เน่าเนาะ ถ้าได้น้ำตาลแบบนี้จ้ะ นี่นะ เขาเรียกว่าอ่อนจ้ะ สีน้ำตาลแบบนี้ ลักษณะตรงเนี้ยจ้ะ เนี่ยคือเห็ดอ่อน เห็ดเขาออกใหม่เนาะ อันนี้ก็จะออกนานแล้วเนาะ ดอกก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เอาไว้ไว้นี่แหละจ้ะ กลุ่มนี้เหมือนจะเสียแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาออกมาได้สักดอกก่อน งามงาม เอ้ย เปื่อย เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อปีหน้า เอ็งจะได้มาเก็บใหม่ <laughs> ในก้อนหินก็มีจ้ะนี่ <laughs> ตั้งใต้ก้อนหินก็อยากขึ้นเด้ ตรงนี้มีแต่กลุ่มใหญ่ๆ พอได้อยู่ เก็บเห็ดหน้านี่แล้วก็ อุ้ย หัก เลือกยากสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเขาจะโรยราแล้วก็ขึ้นหนาแล้วจ้ะ เอ็งก็เพิ่งมาเห็นเขา หิมะตกมา โอ้ย นี่จ้ะ ทางไหนนี่ เน่าเลย เริ่ม นี่แหละ เปื่อย เห็ดอันนี้มันเปื่อยง่ายจ้ะ อันนี้ก็ช่ำๆ ดอกใหญ่ มาดูดู ได้ไหม เอ้ย ช่ำๆ มาละ นี่ รอยช้ำ เวียดนามเขาไม่ค่อยรับเห็ดอันนี้อ้อจ้ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเสียง่าย เก็บไป ขายไม่ออก มันเน่าทิ้ง เขาก็เลยไม่ซื้อจ้ะ เขาขายไม่ออก มาดูดอกใหญ่ดู ช้ำ ขาไม่เปื่อย ขายังเหนียวอยู่ ปีนี้ก็เริ่มได้แม่ค้าคนใหม่จ้ะ สองเจ้า แต่อ้อก็จะส่งขาประจำ อ้อขายให้ 7-8 ปีที่แล้วจ้ะ เพราะว่าเราเองเป็นขาประจำเขา เองส่งตอนไหนเขาก็รับตอนนั้นจ้ะ ตรงนี้เปื่อย <laughs> เสียดาย มาได้ตรงนี้ พี่น้อง <laughs> โอ้ เจอเห็ดกลุ่มใหญ่ แต่เน่าแล้ว เสียดายเด้อ โอ้ย ดูจ้ะ เป็นมด เป็นมดเลยเด้อพี่น้อง ทำไมอ้อไม่เห็นนี่นะ มันเน่าเลยเด้อจ้ะ เสียแล้ว เนี่ย เป็นทาง เป็นทางยาวมานี่ใช่หมดเลยจ้ะ เกิดอาการเน่าเปื่อยแล้วจ้ะ ให้ดูเด้อ เปื่อยล่ะนี่ เนื้อ <laughs> เปื่อยหมดละ เปื่อย เอาไม่ได้เลยจ้ะ เสียดายเกิน ออกหลายหลาย จะเลือกเอาได้จ้ะ ถึงจะเก็บไปกินหรือคือจะเก็บไปขาย อ้อก็เลือกอยู่ดีจ้ะ เพราะว่ามันเป็นชีวิตของคนเนาะ บางคนกินของที่เสียไปท้องเสีย เองก็ ไม่สบายใจอีก อันไหนไก่เฮ็ดพิษออกก็ไม่เก็บ เพราะกลัวเขาได้รับอันตราย ถ้าเกิดว่า อันใหม่ๆสีมันจะเป็นอย่างงี้จ้ะ สีเขาจะออกอย่างงี้ ขาเขาจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ มันจะคือเห็ดใหม่ แต่เห็ดเก่ามันก็จะออกแบบ สีออกน้ำตาลน้ำตาลแบบเมื่อกี้นะจ๊ะ ตรงนี้ล่ะเป็นไง ใหม่เลยไหม พอได้อยู่จ้ะ ตรงนี้ ขาเขาก็ จะแข็งๆอยู่ มาดูดอกใหญ่ดอกนี่ อันนี้ก็เปื่อยแล้วจ้ะ ลักษณะของเห็ดมันเปื่อย ก็จะเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อปีต่อไปเนาะ มาดูดอกใหญ่ ว้าว ดูลำต้นจ้ะ สวย ดอกใหญ่ดอกนี้สวยมากเลยจ้ะ บางทีก็จะมีทากเข้าไปอยู่ไข่อยู่ในเห็ด ดูลำต้นจ้ะ เองต้องผ่าออก ก็ต้องดูดีๆด้วยจ้ะ เพราะว่าเข้าไปข้างใน มันจะเข้าไปด้านในนี่จ้ะ สองดอกนี่ว่าไง ฮุบๆ โอ้ เปื่อย <laughs> ดูว่า เปื่อยละ เอาไว้เขาเป็นเชื้อปีต่อไป เอ้ย นี่ หลาขึ้น เปื่อยละ ดูว่า เอาไว้ก็เป็นเชื้อออก ฝั่งนู้นก็ เสียหมดเลยจ้ะ เน่าหมดเลย โอ้ย วันนี้ไม่ได้ถึงคอคุหรอกจ้ะ อันเนี้ย เนี่ยแบบนี้พอได้จ้ะ สองดอกขายาวๆ เด็ด พันธุ์แบบนี้คือจะดีนะ อันไหนเน่าเราเองก็ เอาให้เขาทำเป็นเชื่อปีต่อไปเนาะเดี๋ยวว่า เอ้ยเสียดาย ไม่ได้เดินมาแถบนี่ ปีหน้าก็จะเดินให้ทั่วนี่แหละจ้ะ หรือปีหน้าก็จะกลับบ้านก่อนฤดูนี่ อ๋อไม่ค่อยได้อยู่เพราะฟินแลนด์จ้ะ อ๋อจะกลับบ้านแต่ตุลา อาจจะได้ให้อ้อยมาเก็บคนเดียว เขาก็จะเน่าเปื่อยไปเลยละจ้ะ ไม่ได้เลย มาช้าก็เจอแต่เห็ดเปื่อยๆแล้วจ้ะพี่น้อง เขาเปื่อยแล้วอ๋อไม่เก็บ นี่จ้ะ สุกหมดแล้ว ไม่ได้ดอกจ้ะ เห็ดมันปูก็เน่า นี่จ้ะเห็ดมันปูเน่า นี่จ้ะ เห็ดมันปูอีกกลุ่มหนึ่งเน่าเนาะ ก็เราก็จะปล่อยเขาอยู่แบบ นี่แหละจ้ะเพราะว่า ปีหน้า เขาจะได้งอกให้เองได้เก็บอีก ว้าย เสียดายเกินกลุ่มย้ายใหญ่ มาช้าเกิน หรือว่า เขาเน่าทิ้ง เนี่ยจ้ะเขาเน่าทิ้งเนาะนี่ เห็ดเน่าแล้วจ้ะ เราก็เอาไว้ให้เขา งอกปีหน้า นี่จ้ะ มาช้าเกินเลยจ้ะ เน่าทิ้งมาละ ให้เขาอยู่แบบนี้แหละจ้ะ เอ็งมาช้าเกิน ไม่ได้ดอกใหญ่ๆนี่จ้ะดอกใหญ่ ออกกลับมาแล้วจ้ะ หนาวเกิน องกคุเรามา
Ei.
หนาว
Ei ole.
หนาวหนาวไหม
Suomessa voi olla pakkasta 30 astetta, miinus 30.
แกบอกว่าฟินแลนด์ไม่หนาวดอก3 องศาถ้า-30จะหนาวหนาวจริงนะจ๊ะ
Sitten on vielä
มือแดงหมดเลย
3 astetta lämmintä.
<laughs> แกบอก 3 องศา lämmin แปลว่าอบอุ่น <laughs> อบอุ่นเลย เขียวตายอยู่เลยจ้ะ ได้เห็ดแค่นี้จ้ะ ได้ไม่หลายแล้วจ้ะ กลับก่อน อ้อหนาว เพราะว่าเห็ดตอนนี้มันก็เริ่มโรยราแล้วจ้ะ ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ คลิปนี้ออก็ขอลากันเลยเด้อจ้ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ออด้านะ บ๊ายบาย Sano moi moi. Hei hei.